โอ้โห ตอนนี้นะคะ หาปลาทานก่อน เบ็ดมันช้านะคะ เราก็นี่สองหนุ่มสองเขย ลงไปในน้ำแล้ว เรามาลุ้นกันว่าในฝะแม่มีปลาไหมนะคะ แล้วน้ำมันลึกมาก
โดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้ว
โตขึ้นมาดิอ้วนตัวใหญ่ไหม
ไปไหนไม่ได้แน่ ที่เดิม ลงพี่ลง
เออ ตก อ่า ได้ปลาครับนะคะ กี่โลเนี่ย
ตัวที่ก่อนพี่ ได้รอบก่อน
ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่ไหมคะ โชว์หน่อย โชว์หน่อย เป็นปลาตะเพียนนะคะ แต่เราไม่เอา ปล่อยค่ะ
ไปทางนู้น
อย่ากลับมาติดอีกนะ <laughs> เป็นการใหญ่มาก
จะเอาเผาหรือหรือจะให้เขา
ให้เขาเลย เดี๋ยวมันจะไม่ครบสิบห้าโล
ว้าว
เวลาจะต้องแบบว่าถอดลากผิด
เฮ้ยจะได้ปลาดุกลาบไหมล่ะพ่อการ
เดี๋ยวเรามาดูการหว่านแหกันดีกว่านะคะ โอ้ เดี๋ยวลองดูว่าจะได้ปลาไหมคะรอบนี้
ปลานั่นน่ะ
แล้วเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้ปลาไหมนะคะ ลุ้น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 
เยอะกว่า
ทำไมจะ
ปลาแรดใช่ไหม
บอกแล้วไม่เชื่อ ไม่รีบปล่อยมันเด้อ
โอ้โห
ขึ้นมาก่อน
อ่าพ่อลงน้ำแล้วนะคะ ทุกคนขึ้นมาแล้วก็ยังได้หว่านแหอีกเดี๋ยวเรามาดูกัน
หนวดหนวดหนวด
มันขึ้นอยู่ปัดปัดปัด
ไว้นี่เนี่ยกองไว้ กองไว้เดี๋ยวเด็กๆมัน
ยกยก ว้าว
โอ้นี่แหละที่เขาเอาจิ้มจุ่มละ
โอ้
ส่งเอาไว้เถอะจะได้เอาทำลาบ
โอ้ตัวใหญ่มาก
เอาไว้ลวกจิ้ม
เลยพี่
เนี่ย
เอาวางไว้วางลงโอ้โหได้ปลา
เนี่ยเขาจะเอาปลาลวกจิ้มนะฮะ
เนี่ยไว้ลวกจิ้มเลยเนี่ยดีจังเลยใหญ่บึกแท้เลยเนี่ยไม่ไม่อันนี้ยี่สบเนี่ยไว้ลาบได้เนี่ย
ปลาบึกเหรอ อันนี้บึกเหรอพี่
บึกเลยแหละไม่ใช่สวายนี่บึก
เนี่ยสองปีเนี่ยเลย
โอ้โหปีก็ใหญ่นะ
ใหญ่ไหมใหญ่เนาะ
ใหญ่ โอ้ยพี่บุญใหญ่จริงแต่ว่ามันเหมือนมันผอมไหมผมมันใหญ่ไหม
ลองชั่งดิ สองปีใช่ไหมเนี่ยแสดงว่าสระเราก็สมกิโล
มันหลายสระแน่นสระ ไม่ถึงอะสี่โลไม่ถึง ไม่ถึงห้าโลโอ้สี่โลแต่ตะกร้าด้วยตะกร้าด้วย
ตะกร้า
สี่ขีดอะตะกร้า
โอ้โห
สี่ขีดนี่แหละ
สามโลครึ่ง
โอ้โห
เอะนะ
ย่าซื้อมาตัวละเจ็ดบาทแล้วแหละ
ประเทศ ปลาเงี้ยงกัน ไม่มันปลา เดี๋ยวตาย
เห็นแก้วเบียร์
โอ้โหสองโลเนี่ย
เห็นแก้วเบียร์เลย
โอ้ย
โอ้
แล้ว
ดูปลาเผานะคะเมนู วันนี้ ตัวใหญ่ๆจากบ่อเลยนะคะที่จะเผาให้เด็กๆทานนะคะปลาเผา มาพามาชมนะคะพระอาทิตย์ตกดินนะคะที่บ้านสวนนะคะในวันสิ้นปีนะคะสามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะคะ พรุ่งนี้ก็จะเป็นปีใหม่แล้วนะคะก็คือเริ่มต้นปีใหม่สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะผ่านไปแล้วสามร้อยหกสิบห้าวัน เรื่องดีๆก็เก็บไว้เรื่องไม่ดีก็ปล่อยไปนะคะ อันนี้บรรยากาศที่บ้านสวนค่ะ ปีใหม่นะคะ วันสิ้นปีก็ลาบเนื้ออีกแล้วนะคะวันนี้เราก็ทำลาบเนื้อ
ต้องช็อตนี้ต้องช็อตนี้
โอ้จะเป็นลาบเนื้อแบบสูตรเหนือ อ่า เนื้อเขาแบบสีสวยมากเลย
มันเนี่ยมัน
มันเข้ากันไหมพี่ดูนะ
ไม่ไม่ทำซ่าบ้างเนาะ
โอ้ซ่าซ่าต้องเป็นชิ้นๆเลยนะครับ <laughs> ใช่ไหมครับ
เออเออเออนะผมเคยกินแต่ก่อน ซ่า
ครับ
ติดใจพี่อยู่เลย
อันนี้เมนูอะไรคะเนี่ย
วันนี้ลาบปลาครับ
วันนี้จะลาบปลานี่เราได้ปลา
ปลายี่สก
ปลายี่สกมานะคะตัวใหญ่ เดี๋ยวเราลองดูนะคะว่าวันนี้เราจะทำยังไงตอนนี้อยู่ขั้นตอนในการแล่เนื้ออยู่นะคะ ที่เราสับเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะแล้วหัวปลาที่เราจะนำไปต้มนะคะกับกับกระดูก ส่วนเนื้อนี่เราจะเอาไปลาบนะคะเรานะคะก็จะเป็นลาบปลายี่สกนะคะอันนี้จะเป็นลาบแบบเหนือเหนือใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตอนนี้เราสับปลาให้ละเอียดนะคะเราก็นำมารวนให้สุกก่อนนะคะ นี่อะไรคะเนี่ย
อันนี้คั่วพริกครับ
คั่วพริก
ให้หอมหอม
เป็นพริกอะไรคะเนี่ย
เป็นพริกลาบเหนือครับ
พริกลาบเหนือแล้วใส่ส่วนผสมอะไรเพิ่มไหมคะ
อ่ามีข่าตะไคร้ มะแขว่น ต้นหอมเปผักผักชีผักชีต้นอะไรนะเม็ดผักชี
เป็นผักชี แล้วก็ตำให้เข้ากัน
ตำให้ละเอียดครับตำให้เข้ากันแล้วก็มาคั่วให้หอมๆ
แล้วก็เอามาคั่วให้หอมๆ โอ้โหน่าทาน
เดี๋ยวจะเอาไป ผสมกับอะไรนะปลา
เดี๋ยวเราดูนะคะ ลาบปลานี่เป็นลาบปลายี่สกแบบเหนือเหนือนะคะ อันนี้ ใส่อะไรแล้วคะ อันนี้ลาบปลา ก็คือปลาที่เราทำสุกไว้แล้วเนาะ แล้วเราก็นำพริกที่เราผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนำมาผสมเข้ากันปรุงรสด้วยอะไรคะ
ใช่ เข้ากัน น้ำปลา
น้ำปลาแล้วก็อะไรอีก
แล้วก็ผงชูรสนิดหน่อย
ผงชูรสนิดหน่อยนะคะ อันนี้เป็นลาบปลาแบบสูตรเหนือ อันนี้เรา ชิมรสเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ต้นหอมผักชี
ใส่ผักแพรว
แล้วก็มี
ผักแพรว
ผักแพรวนะคะ หั่น
คน
นี่ค่ะลาบปลา อันนี้เป็นเมนูลาบปลายี่สกนะคะ น่าทานเลยค่ะ ส่วนเมนูนี้นะคะ อันนี้คือปลาบึกนะคะ ที่เราตกได้นะคะ เนื้อเราแล่นะคะ เพื่อจะไปทำลวกจิ้มนะคะ ส่วน กระดูกแกนกลางเราก็จะเอาไปต้มนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าหัวมันใหญ่ขนาดไหน อันนี้หนักสี่กิโลนะคะ นี่นะคะ คือหัวปลาบึกนะคะ อูอันนี้ปลาบึกจะตาต่ำนะคะ เป็นเป็นคนเป็นปลาที่มองต่ำ <laughs> อันนี้เป็นส่วนเนื้อนะคะ ที่เราจะนำมาแล่นะคะ สี่โลนะคะ ในส่วนเนื้อของเขานะคะ อันนี้เป็นปลาบึกนะคะ คิดว่าปลาแซลมอนซะอีก อันนี้นะคะ เราก็หั่นแล่เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือสำหรับลวกจิ้มนะคะ เดี๋ยวเราเราก็จะเก็บใส่ ถังแช่น้ำแข็งก่อนนะคะ ปลากันนะคะ อันนี้ที่เราเป็นส่วนของหัวปลาบึกโอ้ กับส่วน ของ ปลายี่สกนะคะ ที่เรามาต้มนะคะ ต้มยำปลาค่ะ มื้อกลางวันนะคะ เราก็ทำ จริงๆอันนี้น่าจะกินเป็นมื้อเย็นเนาะร้อนๆ เราทำเป็นเหมือนอ่าอันนี้เป็นหม้อต้มยำนะคะ แล้วส่วนอันนี้เราก็จะเป็นชาบูน้ำดำนะคะ แล้วก็มีปลาบึกนะคะปลาบึกที่เราแล่ไว้เมื่อเช้านี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมูหมักนะคะเป็นน้ำจิ้มนะคะ เหมือนเดิมเลยก็คือของคุณนิดนะคะ แล้วก็มีผักนะคะ แล้วก็มีเห็ดเข็มทองพันเบคอนนะคะ ที่เราจะนำมาทานกับชาบูกันนะคะ เดี๋ยวเราจะทานชาบูกัน